โอ้โห
เห็นไหมว่าว่า
โอ้โห
แล้วของมันไม่ได้มีแค่นี้พี่มันมีเยอะ
อื ม
นี่ของเก่านะ
มาก มีทั้งหมดสี่ชั้น แล้วมีสองหลังนะ ก็เป็นเจ็ดชั้นอะ
จ้า
โอ
แล้วขอ
โอ้โ
้
งเต็มหมดทุกชั้น
ห นี่นาฬิกานี้อายุนานมากเลยนะเนี่ย
ก็เกินร้อยปีขึ้นนะคะส่วนมาก ระบบแต่ละคะแต่ละเครื่องเนี่ยมันจะแตกต่างกัน
โอ้โห
โหในนี้เย็นมากเลยนะ
ออกไป
ใช่
เย็นนะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าเข้ามานึกว่าเราเปิดแอร์
เอ้า ไม่ได้เปิดแอร์เหรอ
ไม่เปิดอันนี้ธรรมดามาก
มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้
อ๋อ
อ่าที่มาดูตรงนี้เดี๋ยวหนูเปิดไฟขออนุญาตอุ้ยโทษค่ะ อันนี้มันเป็น
โอ้โห
เครื่องมือที่แฟนเขาใช้ตอนเขาหนุ่มๆเนี่ย
อ๋อนี่
แต่ตอนนี้คือเขาไม่ได้ใช้แล้วเขาก็เลยเก็บ
นี่
อ
เนี่ยมีขืองเก็บเยอะ
ม
โอ้โหสุดยอดเลย
อันนี้เขาก็ทำเองนะคะ
โอ้โห จ้า
พี่เดินระวังนิดนึงนะเพราะมันเป็นบันไดเออเนี่ยเขาทำเองทุกชิ้น
จ้า โอ้โหนี่ นึกขวานเขินอะไรมีทุก
เพียงแต่ว่าหัวเนี่ยเป็นหัวเมืองนอก แต่ว่าด้ามเนี่ยเป็นด้ามพี่ตีเขาซื้อมาแต่แต่ละอันนะไม้มันจะมีชื่อนะ
ยี่ห้อเลย อื
ไม้ตะเคียน
มครับ
ไม้
อืม
เอ่อไม้เขลง
ครับ
ไม้พยุง ไม้พยอม
โอ
ไม้สัก
้ อืม
มีอุ้ยมีเยอะ มีเยอะค่ะ
จ้าจ้าจ้า
อืม
แน่
ระวังหล่น
พี่เขาก็อยาก
มุมนี้เขาเรียกว่ามุมอะไรมุม
มุมพิพิธภัณฑ์ชาวนาค่ะ
นิพันธ์ชาวนาเนาะอ่ามาชมนะครับ
อ่าก็จะมีแม้ของเก็บเกี่ยวกับพวกคราดพวกไถ
จ้า
เออ แล้วพวกโกลก
นี่แหลมมาดูนี่เครื่องมือ
อื
เนี่ยเครื่องมือช่างไม้
ม โอ้โห เนี่ย ผมรู้แล้วว่าไอ้คาดอะไรหายไปไหนมาอยู่นี้หมดเลยเนี่ย แถวบ้านผมแถวอีสานเนี่ยไม่มีเลยเนี่ยมาอยู่นี่หมดเลย เนี่ย โอ้โห
สีเขาขยันเก็บเพราะสมัยก่อนบ้านเราทำนา
นี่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 ทรงเนี้ยหายาก หาดูยาก
มันกระทะไปใหญ่ก็เลย
อันนี้เราเก็บไว้ทำตาลค่ะ
เออ
นี่ไงลักษณะของวิธีการทำตาลพี่พอใส่ตาลลงไปในนี้แล้วก็สมัยโบราณก็ใช้ดึง
อืม นั่น นั่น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 
ดึงเพื่อที่ให้นี่มันหมุน
จ้า
หมุนแล้วก็ปั่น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 ตาลเพราะว่าเมื่อก่อนนี่ใช้โยกกันอย่างเดียว
อ๋อทำน้ำตาลใช่ไหม
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ตาลมันใช้เครื่องมือทำแล้วมันไม่ได้ใช้ปั่นใช้โยกแบบนี้เนี่ยสมัยก่อนอะพี่คิดดูดิ
อืม
โยกโยกหมุนหมุนหมุนกว่าจะเคี่ยวตาลให้มันแบบเอามาเทใส่ได้อะ
ฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันต้องหมุนหมุนหมุนเนี่ยพี่ตีเขาอุตส่าห์ทำให้เด็กมันดู
อื
เด็กๆเวลามันมาดูมันไม่เคยเห็น
ม จ้า เด็กรุ่นใหม่ไม่เคยเห็นนะ
เออไม่เคยเห็นเขาบอกโอ้โหลุงกว่าจะได้น้ำตาลนี่ไม่ธรรมดานะ
อย่าว่าเด็กรุ่นใหม่เลย
พี่ไม่ทัน
ผมนี่ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
อันนี้กระบอกกระบอกตาล
โอ้โห
เอาขึ้นไปรองน้ำตาลที่คอตาลอ่ะ เนี่ย
ครับ
ใช่แล้วกว่าจะเต็มก็ต้องปีนขึ้นปีนลงไปดูว่ามันจะได้แค่ไหนแล้วก็เอาลง
อื ม แล้วรักษายังไงให้มันสภาพแบบนี้แบบปลวกไม่ขึ้นอะไรไม่ขึ้น
ไม่ มันก็อยู่ที่เรา มันก็ไม่นะ มันอยู่ที่เราว่า
เหรอ
แถวนี้มันมีปลวกหรือเปล่าเออ
มันเก่าแล้วไงมันอยู่ตัวแล้วไง
อ
ใช่ ถ้า ถ้าสมมติไม่มีนะ
ื ม
มันก็คือมันไม่มาไง
อืม
โอ้โหเขาก็อยากเก็บ
ก็มีการฉีดปลวกฉีดอะไรช่วยให้บ้าน
ไม่เคยเลยอาศัยดูเอาแล้วพี่ตีเขาก็
เหรอ โอ้โห
คอยขูดออกเวลาถ้าเกิดมันมีอ่ะ
นี่อ่ะมาดูตาช่างเนี่ยตาช่างนี้ยังใช้ได้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ใช้ได้หมดเลย ใช้ได้ทุกอัน
เออเฮอ
นี่วิทยุก็ใช้ได้ พี่เสียบปุ๊บเพลงดังอะ
อ้าว เออวิทยุโบราณนะครับนี่เห็น
อ้าว
นี่
หน้าแตกเลย
นี่เป็นอะไรอ่ะ
อันนี้ก็ไว้สำหรับนวดตาลไง
อืม เป็นมุม
นวดตา
มุมสำหรับนวดตันอันนี้ทำเกียร์เก
ใช่ก็ตรงนี้มันสำหรับแบบทำตาลอ่ะ
เหมือนกับทางเลือกและทางรอดสำหรับการดูแลสุขภาพในครั้ง
น้ำตาล อ้าว วิทยุดัง
สี
นี้คุณผู้ฟังนะครับมั่นใจเหลือเกินว่า
ด้วยโอ้โห
สิ่งที่
นี่อายุไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าสิบปีมั้งเนี่ย
อ่านำมาฝากคุณผู้ฟังนะครับในช่วงของรายการนะมันก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของ
เรียกทรานซิสเตอร์นะอ่า
ตัวเรานี่แหละคุณผู้ฟังครับแหมความเมื่อยล้าของร่างกายเนาะ
นี่พูดถึงอันนี้ก่อนตรงนี้เป็น
อืม
กินได้ทุกวันนะครับเดินไปได้ทุกวัน
กำแพงเป็นหน้าต่างนะแล้วพี่ตีเขาจะเปิดให้มันทะลุกัน
วันนี้ทางเลือกเพื่อทางรอด
จ้า
เขาก็เลย
นะครับเพื่อความผ่อนคลายสบายตัวน้ำมันนวดเท้ายา
อื ม
เขาเก็บของเรียบร้อยนู่นๆ
จัดส่งให้กับคุณผู้ฟังทั่วไทย
ใช่นี่มาดูนี่มา
ไปดู
นะครับรวม
ดูนี่นี่ก่อนนะ
อ
อืม
ก่อน
ืม
กรอนนะไม่ค่อยคง ไม่ใช่โครงสีสุภาพนะ
โอ้โห สักบทหน่อยครับอ่า
บานประตู
โอ้ชีวิตคิดจะไหนใครลิขิต
นี่
ว่าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูชัดๆหน่อยโชว์โอ้โห
โอ้ชอบเล่น
นี่ ได้ความรู้เรื่องกรแล้วนะ
สมบัติ
มีทุกอย่างเลยเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวนี้ไม่มีขายแล้วพี่นี่นี่นะมันนี่น่าจะเกินสักร้อยกว่าปีแล้วแหละ
เออ
เพราะว่ามันเป็น
อืม
ของคนจีนสมัยโบราณที่ประตูมันจะเป็นแบบ
ครับ
ใหญ่ๆแล้วเป็นแบบพับอ่ะ
อ่า
อืมอืม
ยาว
ใช่แล้วดูดิโหเนี่ย
อืม
ถ้าไปซื้ออันนึงไม่ธรรมดานะเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยนี่มันเป็นทองเหลืองหมดเลยอ่ะ
หลาย อ่า
เนี่ยทองเหลืองหมดอ่ะ
ๆทำไว้สวยเลยนะ
อื
คือถ้าพี่ติไม่มาเก็บแบบนี้นะ
ม
ถ้ากองอยู่ในรังนะ
อ่า
มันก็ไม่เห็นความสวยงาม
อ่
มันก็
ครับ
า
ดูแล้วไม่มีคุณค่าไง
นี่ทางนี้
ฮะ
แต่พอมาเป็นแบบนี้แล้วเออ มันก็มีคุณค่าไง
แล้วมุมนี้อะไรบ้างต่ออะไรต่อมีอะไรเนี่ย
มุมนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นอะไรอะสว่าน
ทวารโอ้โห แต่ว่าทุกอย่างมันดีไซน์เป็นโบราณเลยนะ
ใช่
เนาะเนี่ยออกมาแบบโอ้โหมันเยอะมากเลย
ใช่ ส่วนนี้ก็เป็นไฟฟ้า
แต่ที่สำคัญ
อันนี้ก็เป็นอันนั้นมือใช่ไหมอันนี้ก็เป็นไฟฟ้า
ฮะ อ่าอ่าอ่าอันนี้
แต่นี่คือมันใช้ได้ทุกอันเพราะพี่ตีก็ยังใช้งานอยู่
โอ้โห
เดี๋ยวไปดูนะเก้าอี้ที่เด็กนั่งข้างนอกพี่ตีทำเองนะ พี่ไปดูได้เลยโต๊ะชุดหนึ่ง
จ้ะ แล้วมุมนี้อะไร
อ่ามุมนี้เป็นเครื่องมือที่ตอนนั้น เนี่ย พวกกบเนี่ยเป็นสมัยก่อนที่พี่ตีเขาเป็นช่างไม้ไง
อื ม
โอ้
เหรอครับ
แล้วเขาต้องใช้
อ๋อ
ต้องใช้ด้วย
แล้วแล้วอันไหนที่จะเอาไปทำอ่อมทำอะไรได้ กบตัวไหน
อ๋อ ก็ต้องตัวเมื่อกี้เนี่ยกบเผือก
อ้าว
มีตัวเดียวที่ออกได้พี่เพราะท่านี้มันท่าทางจะ
ผมฝนจะตกไหม
อบสีทอง
ไม่ไหว
โอ้โห
ซะด้วยนะ
นี่เป็นนักสะสมตัวยงเลยนะครับ
เป็นกบเผือกด้วยนะ
เยอะมากเยอะมากดูดิ
เออเป็นไงล่ะเห็นไหมลูกค้าเห็นแล้วแบบโอ้โหเก็บได้ไงเนี่ยอึ้ง
นี่โอ้โห อยู่ตะลึงเลยนะโอ้โห
เขาบอกถ้าเป็นผมมาเหรอใช้ก็ทิ้งไปไหนหมดแล้วไม่มาเก็บไว้อย่างนี้หรอก
อ๋อ
ใช่อันนี้ต้องเก็บ
แล้วพี่ตีเขาก็เก็บของเขาเป็นระเบียบ แล้วเวลาเขาใช้เขาก็เอามาเก็บ
ที่สำคัญที่สำคัญนะท่านผู้ชม
อ่า
คือฝุ่นเฟินนี่ไม่มีเลยนะ มีก็คือน้อยมากเนาะ
อ่า เป็นคนทำเนี่ย
ดูดิ อันนี้ตะเกียงเจ้าพายุ
ใช่ค่ะใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าอะไรมันจะเดี๋ยวนี้มันจะหายากแล้ว
โอ้โห อ่าร้านทะอันนี้ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านผุดประชาวลัยบ้านไม้ไทยอะค่ะ
บ้านไม้ไทย คือแต่แต่แต่อันนี้เปิดมานานหรือยังเนี่ย
ไม่ไทย ซอย ช้างซอยช้าง
อ๋อ อยู่ซอยช้างอันนี้เปิดมาตั้งแต่ตอนตลาดเปิดแล้วตั้งแต่ 2538 แล้วค่ะ
กี่ปีแล้วเนี่ย
ก็ 38 อันนี้ 62 64ก็เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ
สาม
28 26เกินแล้ว
อ๋อ อยู่ในซอยช้าง
อยู่ในซอยช้าง
ซอยช้าง
แล้วที่นี่ขายอะไรบ้าง
ที่นี่ก็มีมีกาแฟสด มีกาแฟดริป มีน้ำส้ม มีลูกชิ้น
อร่อย
อืม
ปิ้ง
อร่อยเนี่ยมาทาน
ใช่
อืม
บ่อย
ค่ะ เขามีขนมปังกระเทียมเนยนม
บรรยากาศดี
จ้ะ
อืมแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกทานได้เลย มีชาไทยชาเขียว
อ๋อ
เยอะค่ะเครื่องดื่มถ้าเกิดว่าลูกค้าที่แบบมีโอกาสนะคะ ก็เข้ามาเยี่ยมในซอยช้างนะคะ มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนนทบุรี
ค่ะ แวะที่ร้านนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ในนี้จริง ๆ มีหลากหลาย
จ้ะ
เราเป็นส่วนหนึ่งของในนี้เราก็อยากจะเชียร์ให้ดูทุกร้านนะคะ
อื
เราก็ไม่ได้เน้นว่าเอ้ยถ้า
ม
มี wedding บอกว่ามีถ่าย wedding ด้วย
ลูกค้าเข้ามาจะมีอะไร ใช่ค่ะ ก็จะมีถ่ายพรีเวดดิ้งมีสตูเด็ก มีทำกิจกรรมเวิร์กช็อป
อืม
อ่าแล้วก็มีพวกพริตตี้พวกนางแบบก็มาถ่ายแบบเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ก็เป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เดินแบบชิลๆอ่ะ
อืม
ถ้าลูกค้าชอบแบบสบายๆ
จ้ะ
ค่ะ
อืม
เดินแบบว่าไม่ร้อน
ครับ
นะอ่ามีต้นไม้ขายด้วยใช
มีต้นไม้ขายด้วยอืม อืม่
แล้วก็มาชมสวนเฟิร์น
อ่า
มาทานอาหารที่มันอร่อยอร่อยเนาะ
อืม คือแต่ก่อนนี้คือมีชื่อเสียงเลยร้านนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ คือคือ
ขายไม้ไทย
คือขายไม้ไทยใช่
ขายไม้ไทย
ใช่เป็นขายไม้ไทยดอกหอม
คือคือตอนนี้ถ้าเกิดลูกค้าเขาจะสั่งพอมีไหมไม้หอมหาให้ได้ไหม
คือถ้ามีนะแต่ว่าถ้าหาให้ได้หรือเปล่าก็ต้องมาคุยว่าเป็นตัวไหนก่อน
อืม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 
เพราะว่าคือปัจจุบันเนี้ยคือสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนใช่ไหมพอสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนเราก็เลยต้องปรับตัวเองให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมมันก็เลยกลายเป็นสวนเฟิร์นเขียวๆที่พี่เห็น
จ้ะ
แต่ว่าทุกคนก็ยังได้อยู่กับ
อืม
โทรศัพท์ที่ไหน
ธรรมชาติ
ครับ
โทรศัพท์หนู
แต่แต่ก่อนนี้ทำอะไรมาทำร้านอะไร
ไม่เป็นไร โอ้เมื่อก่อนหนูทำงานบัญชีเมื่อก่อนหนูทำออฟฟิศ
อ๋อ
คือจริงๆหนูบอกเลยว่า คือเราเป็นเจ้าของที่ในนี้
จ้ะ
ถ้าเราไงก็ต้องอยู่กับพื้นที่อยู่แล้ว แล้วก็มาทำแบ่งเป็นล็อกๆให้เขาเช่า
จ้ะ
ค่าเช่าถูกเขาเช่าเดือนละสองพันห้าเอง
อ่า อ้าวแล้ว
ใครอยากมาทำธุรกิจก็เข้ามาทำได้
เอ่องานดีไซน์สวนแบบนี้ใครทำให้หรือว่า
ก็แฟนหนูเป็นคนเขาชอบอยู่กับธรรมชาติอุ้ยไม่ได้มีธรรมชาติอย่างเดียวนะข้างบนนะ
อืม
เป็นพิพิธภัณฑ์สะสมของโบราณของเยอะมาก
อ้าว โอ้โห
ของเยอะมากพี่ขึ้นไปดูแล้วพี่จะอื้อหือแบบพิพิธภัณฑ์นี้หลบไปเลย
อืม อ่า
อันนี้อันจะบอกว่าที่บ้านนี้ยังน้อย เดี๋ยวขึ้นบ้านนู้นน่ะเยอะ
โอ้โหนี่คลิปเดียวคงไม่พอแล้วเนี่ยอ่าเดี๋ยวต้องมาน่าสัมภาษณ์อีกคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไม่พอ
แต่วันนี้ก็ออเดอร์ไปก่อน
อืมออเดิร์ฟเนี่ยคือถ้าของสะสมเขาจะเยอะมาก
นะ
เยอะ
อัน
ครับ
มากเลย
นี้อันนี้จะเป็นพวกเขาเรียกอะไรนะเนี่ยพี่อ้อมมึงดูก็ได้ค่ะตุ๊กตูนตุ๊กตาอันนี้เป็นโทรศัพท์เก่าเห็นไหม
อ่าโอเค อือหื
นี่
อ
เดี๋ยวนี้นี่ไปซื้อเดี๋ยวนี้แปดร้อยซื้อไม่ได้เลย
ไหนอ๋อนี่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 โทรศัพท์โอ้โห
สมัยก่อนนี่มัน เออ อื มเป็นไงล่ะ
อ่ามุมนี้อะไร
มะขามอะไรของมะขาม
อ๋อมีน้องนี่น้องมะขามมาต้อนรับนะครับต้อนรับท่านผู้ชมครับอ่
น้องมะขาม
อืม
า
บ้านเขาทำแน่นแน่นหนาเนาะ
นี่ อันนี้ก็เป็นร้านถ่าย่รูป
นี
เอ้ยเป็นร้านตัดผม
โดเรมอน โดเรมอนโอ้โหนี่
อ่า
เก็บเก็บเก็บเป็นคอลเลกชัน
สะสม
อ๋อ
คอลเลกชันเลยนะโอ้โห
ใช่
ต้องมีครบหมดไง อันนี้เป็นร้าน
มีครบหมดเลยนะ
อันนี้เป็นร้านตัดผมที่เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราทำ
อ่า ร้านตัดผม
อือ
ไว้แต่
นี่ตัด
หือ
ว่าตัดได้จริง
ได้จริงไหม
ตัดได้จริง
นู่นนู่นวิทยุที่บอกว่าให้ดู เดี๋ยวจะไปดูอีกบ้านหนึ่งเก่ากว่านี้อีกนู่นนู่นก็จะเป็นสื
อ
เดี๋ยว
ไตล์
ม
วันหลังมาดู
เออ
อ๋อนี่ หุ่นตัว
อัน
อืม
การ์ตูน
นี้ลูกสาวเขาขายในเพจอะค่ะ เนี่ยของก็สั่งมาขาย
เดี๋ยว
อันนี้คือฮัก มันก็
อืม
ฮักฮัก
จะมีฮัก มีสไปเดอร์แมนเนี่ย
อืม
มีแบทแมน
อืม
ถ้าลูกค้าสนใจก็สั่งได้นะ
นี่เขาเป็นคนอีสานเปล่าเนี่ย
แบทแมน อันนี้อันนี้เป็นออเดอร์ของลูกค้าหมดเลย
แม่เห็นบอกว่าฮักฮักเด้อฮักเด้ออีสานอะไร
อ๋อฮักนะฮักนะ
อ่าฮะ
ฮักอันนี้ตัวตัวทะลุกำแพงส่วนอันนี้เป็นตัวยืน
ตรงทะลุกำแพง
นี่เวลาลูกค้ามาก็ตัด
ตัดได้จริง
เพราะว่าลูกสาวคนเล็กตัด
นี่ถ่ายอันนี้หน่อยถ่ายอันนี้หน่อย
อื
อันนี้ อันนี้มันงานศิลปะ
ม อืม มาริลิน
อ้าวลูกค้าดูเสร็จแล้วจูงมือแฟนเข้าห้องไปเลย
มาริลินมอนโรใช่ไหมเนี่ย ใช่เปล่า
ใช่ค่ะ เป็นลูกวาดเป็นลูกวาดอืม
อ๋อ เออสีน้ำมัน สวยครับ
เห็นไหมเป็นงานศิลปะไปเดี๋ยวเราไปดูบ้านนู้นบ้านนู้นหน่อยเยอะโหถ้ามีเวลานี่ดูไม่หมด
เขียนสวยมาก อื ม
จริง ๆ บ้านนี้ เนี่ยพอเข้ามาหางหมูป่าค่ะ
โอ
โอ
เขาเอาตัวไปแล้วแล้วเขา
้
้
จะตัดหางทิ้ง เราก็เลยให้เขา
เออ
อืมไอโถ
ดองไว้ สมัยก่อน เนี่ยเรานามสกุลแก้วประดิษฐ์ อันนี้ตั้งแต่พี่ชายคนโตเขาบวชอ่ะ
ครับ
แล้วเราก็ทำแล้วก็ถวายวัด
อืม ครับ
เนี่ยหกมิถุนาสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเห็นไหมเรายังเก็บ
อืม
อืม
อยู่เลย
อ
เก็บอยู่เลยนะ
ื
ใช่ค่ะ
จานนะ
ม
เนี่ยนายฉันแก้วประดิษฐ์นี่เป็นเป็นพี่ของพ่อ
นะ เออ เป็นพ่อ
อ่า
อ๋อ
ลุงฉันเนี่ยเป็นพี่ของพ่อ
อ่าอ่า
อื
ครับ
อืมเนี่ย
มยังมีสัญลักษณ์เลยหม้อนะ
ใช่ บุญทิ้งนี่ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องแก้วประดิษฐ์เหมือนกัน
อืม อ
อืม
ื ม
คือเราตระกูลแก้วประดิษฐ์อ่ะ
อ่า
ครับโอ้โห
ใช่ก็เก็บของ ที่เหมือนกับเนี่ย แล้วพวกเนี้ยเป็นของที่ใช้ในวัดทั้งนั้นอะ
อื
สมัยก่อนหนูยังหนูไม่ทันนะกินช้อนสังกะสีเนี่ย
ม อืม
อืมวัดบางรักน้อยป่ะ
ใช่ค่ะวัดบางรักน้อยใช่
ใส่บาตรทุกวันอยู่
เออใช่ของหนูว่าหนูใส่หลวงตาปิ๋วอะตาปิ๋วมาทุกวัน
นี่กล่องแฮกเนี่ย ตอนตอนที่ไปหาของอ่ะ ไปสะสมเนี่ยไปตามหายังไงครับ มันถึงได้ของมาเยอะขนาดนี้
อ๋อแต่ถ้าเป็นบ้านพวกของเก่านี่ อ๋อสัมภาษณ์
มันมันมันไม่แน่นะบางทีเราเราเราเออไปเจอเข้า หรือว่าไปเห็นเข้าเงี้ยเราก็ต้องสอบถามเขาว่าเออในการอะไรมันใช้ได้เปล่าของเก่าทุกชนิดอ่ะ มันไม่ใช่นาฬิกาอย่างเดียวหรอกเพราะเราคิด
ต้องรอเวลาใช่ไหม
เราเวลาว่ามันโอกาสบางทีเราหาตามหาก็ไม่เจอ
มิ สะ อื
บางทีมันเข้ามาเองเงี้ย
ม
มันจะมาเองคือเขามาเสนออะไรเงี้ยแล้วก็ไปดูกัน
อย่างที่ได้มาราคาต่ำสุดเนี่ยเท่าไหร่ครับ
นาฬิกาต่ำสุดสองร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห นี่กี่ปีแล้วเฉพาะสองร้อยห้าสิบเนี่ย
ประมาณสองห้าสองแปด
สองห้าสองแปดนะครับ แต่ตอนนี้
ลอนดอนหน้าหน้าสี
อื
โอ้โหเหรอ
แต่ก็ใส่ถุงมานะ
ม
โอ้โห
ครับ
เพราะมันพังหมด มันตัวเรือตัวเรือมันพังหมด
ฮะ
ป้ายคนหนึ่งเขาขายเอาเงินไปทำบุญ
อ๋อ
ครับ อ่า ของสะสมเหล่าเนี้ย ยังมีคนแบบ เออน้าสนใจไหมอะไรไหมมีคนมานำเสนอบ้างไหมครับ
น้อยนะที่มาเสนอขายน้อย
ครับ
มีเราไปดูเองว่าเออชอบใจก็ซื้อของส่วนมากจะซื้อของพังๆมาอีกอะมาซ่อมเอง
ไปส่วนมากไปเดินที่แหล่งตลาดอะไรยังไงครับ
ไม่จะนำเข้ามากกว่า
อ๋อ
ที่ ไอสถานที่เขานำเข้าเข้ามาอะไรมาเราก็ไปดู
ของบางชิ้นนี่มาจากประเทศลาวก็มีใช่ไหมครับ เห็น
เราไม่มีมีแต่ตะยุโรป
ยุโรป
ยุโรป
อ๋อ
จ้ะบางตัว
แล้วเป็น แล้วเป็นที่ของอีสานเนี่ยต้องเดินทางไปที่อีสานไปหรือเปล่าหรือว่าไม่
มันไม่เคยไปจะคือเขาแบบเราเราเรารู้เองว่าแบบว่ามีที่ไหนตามที่ก็ตามตลาดอะไรอย่างเงี้ยเราไปเจอไปเจออ่ะบางส่วนมากจะไปเจอเองอะไรเองเงี้ยเจอมาบางทีว่าเจอมาชิ้นอย่างหนึ่งมีสามชั้นสามชิ้นเงี้ยไปเจอทีละชิ้นสองชิ้นก็มารวมกันได้
อ่าซื้อมาสะสมไว้
ก็เป็นเป็นเป็นชิ้นเป็นอันหนึ่ง
เก็บไว้ทีละชิ้นก่อน
อ่าได้
แล้วที่อยากได้ตอนเนี้ยที่เป็นของอีสานเนี่ยอยากได้อะไรตอนเนี้ย
ตอนนั้นอยากได้ครกอีสาน
ครกอีสาน
ครกซ้อม
ที่ต่ำ
เดี๋ยวตอนนี้ยังหาแอกไม่ได้เลยแอก
ซ้อม ครก ครกไอ้นี่ไงเขาเรียกครกครกซ้อมข้าวอ่ะ ที่เขาซ้อมข้าวกินเองอ่ะ
อ๋อ
ข้าว
อ่า
เอ อเขาอยากได้เขาอยากได้เขาอยากไม่อยากได้ว่ามามาซื้อมาขายอยากได้มามาบูรณะว่าให้คุณเขาดูกันว่าเออของ
เก็บไว้
เอาเกวียนเกวียนเนี่ยเกวียนมีที่จอดไหมถ้ามีเกวียนเนี่ย
อีสาน มีได้แต่มันไม่มีเราไม่ไม่มีปัญญาเราสมัยก่อนเขาขายบุญบาทไม่มีปัญญาเอาเลยก่อนนั้นถามแฟนที่สุพรรณเขาขายไม่มีตังค์
อ่า ครับ
อ่า
ครับ
ถ้าว่าตัวเดียวเขาเรียกโกก
ครับ
จ้ะอืมก็ก็อยากได้ด้วยไป
อืม
อยากได้ที่เรามีก็อยากได้ให้เขาดูกันนะเก็บให้เขาดูกัน
เก็บไว้ดู
ครับ
เก็บให้ดูกันก็ก็ก็ชมปีนะไม่เคยเสียตังค์ว่าอ่า
ฟรี
เราตายแล้วเราเราตายแล้วเนี่ยก็รู้ว่าไปใหม่ทีเรื่องลูกหลานเขาว่าไงกันก็
ครับ
เพราะว่าชีวิตเราก็
ให้ดูฟรี
ให้ดูชีวิตก่อนทำว่าว่าว่าทำวิทยาทานก่อนวิทยาทานไปก่อน